ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับการเล่น The Sims นั่นเองซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วมันนานมาแล้วนะผมเคยเล่น The Sims ไปแล้วแต่ว่าไม่เคยทำเป็นคลิปมาก่อนก็นี่จะเป็นคลิปแรกของการเล่น The Sims เลยนั่นเองแล้วก็มีหลายๆคนคอมเมนต์อยากจะให้ลองเล่น The Sims บ้างนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับในตอนนี้ทางออปตัสได้ collab กับอนิเมะดังจากญี่ปุ่น Spy X Family ปล่อยแว่นสุดน่ารักแว่นวากุวากุแว่นตัวนี้เนี่ยมี detail ที่ถอดแว่นมาจากน้องอาเดียเต็มๆทั้งขาแว่นกิ๊บที่ติดกับแว่นคือบอกได้เลยว่าน่ารักสุดไปเลยบิดงอได้ไม่ทิ้งความเป็นแว่นออปตัสนอกจากนี้ยังมีแว่น Spy Game เรียกได้ว่าเป็น DNA ที่แท้จริงของ Spy X Family รุ่นนี้เขาใช้วัสดุดีมากเลนส์ที่สามารถกันแสง UV ได้จริงสามารถใส่ไปไหนมาไหนได้สบายเลยนะกับแสงประเทศไทยที่คือแบบทุกคนน่าจะรู้กันเป็นอย่างดีเลยนะสายสะสมต้องมีเพราะเขาผลิตจำนวนจำกัดคอลเลกชันนี้เขามีของแถมด้วยนะตอนนี้เขาเปิด pre-order อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หมดแล้วหรือยังนะคือหมดไวมากใครที่สนใจทัก Fanpage ออปตัสได้เลยอย่าลืมใส่โค้ด CCRAFT ด้วยนะครับลดทันที100 บาทกับแว่นออปตัสเอาละนะเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรกันบ้างล่ะทีนี้คือแบบเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่เห็นแล้วรู้สึกไม่คุ้นตาเลยในตอนนี้ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำบ้านกันก่อนเลยนะครับซึ่งในอนาคตผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะเล่นต่อหรือเปล่านะแบบเป็นเล่นเอาเล่นใช้ชีวิตในโลก The Sims อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมหรือไม่แน่อาจจะมาไลฟ์หรือจะมาทำเป็นคลิปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำบ้านในงบ 20,000 กันนะครับซึ่งในที่นี้ผมเหลืออยู่ 17,500 บาทนั่นก็เพราะว่าเสียค่าที่ไปแล้วนั่นเองนะก็น่าจะเป็นการสร้างบ้านโดยใช้งบต่ำกว่า 20,000 ได้เลยนะครับโอ้โหนี่ผมจะสร้างได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับซึ่งเราจะเริ่มจากการทำทางเข้าก่อนเลยนะครับแล้วก็บ้านเนี่ยอาจจะแคบหน่อยนะครับเพราะว่างบเรามีจำกัดไงก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับเอาล่ะทีนี้พอเดินเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะมีห้องครัวเล็กๆตรงนี้แล้วก็ห้องนั่งเล่นพร้อมห้องดูทีวีตรงนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราทำขยายประมาณนี้แล้วกันก่อนนะครับห้องมันจะดูเป็นแบบยาวๆอย่างนี้นะเพื่อที่จะได้ประหยัดเนื้อที่ในการทำด้วยตรงยาวมาแบบนี้แล้วตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนั่นเองนะซึ่งห้องนอนเนี่ยเราก็จะใช้ขนาดประมาณเท่านี้ละกันแล้วก็ต้องมีห้องน้ำด้วยใช่แล้วห้องน้ำเราก็ไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับประมาณ2x4 ก็แล้วกันนะนี่คือเนื้อที่ทั้งหมดบ้านของผมนะครับก็จะเป็นลักษณะตัวทีแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้พอเราทำได้แบบนี้แล้วยังไงต่อนั่นนะสิผมคิดว่าเราจะต้องปรับความสูงของตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางเข้าใช่ไหมดังนั้นมันจะต้องมีบันไดนั่นเองแต่ว่าบันไดเนี่ยมันทำไม่ได้เลยทีนี้ผมก็เลยเพิ่มขนาดด้านหน้าไปนะครับเพื่อจะทำเป็นทางขึ้นก็ได้วางบล็อกแบบนี้แล้วก็ลบไปนี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับทีนี้ก็วางบันไดด้านหน้าไปเลย แล้วก็ตามด้วยประตูนะครับประตูแน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นประตูแบบนี้ดีไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะด้านในทำไมมันแปลกอย่างนั้นน่ะขยายก่อนโอเคนี่คือสัดส่วนของบ้านนะครับเราจะเริ่มยังไงต่อดีเอาเป็นว่า เราทำบ้านให้มันเรียบร้อยก่อนเราจะใส่หลังคาก่อนบ้านหลังนี้เอาเป็นแบบสไตล์ modern modern นะครับนี่หลังคาเราก็โค้งไปแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ต่อไปก็เป็นด้านนี้ด้านนี้เราก็ต้องทำหมุนให้มันเชื่อมไปกับตรงนั้นคิดว่ามันน่าจะสวยนะใช่ไหมนี่แล้วก็ให้มันติดกันไปเลย แต่ว่ามันตรงนี้มันไม่เต็มอ่ะทำไงให้มันเต็มเนี้ยโอ้พอให้มันเต็มมันก็ทะลุอ่ะ <gasps> ยังไงดีทีนี้อะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ my god คนครับปัญหาใหม่มาแล้วคือผมอยากได้หลังคาที่มันสามารถเชื่อมต่อกันได้อ่ะ แล้วถ้าเราทำแบบนี้ล่ะถ้าทำแบบนี้มันก็จะทะลุด้านนี้ดิใช่ไหมอ่ะงั้นลองก่อนอย่างงี้ปะ แบบนี้แล้วก็ต่อไปก็ตรงนี้อุ้ยมันอ๋อผมเริ่มรู้แล้วว่าทำยังไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็ให้หลังคาตรงนี้กับตรงนี้ให้มันเหมือนกันแค่นี้ก็ได้แล้วปุ๊บนี่ตอนนี้เราก็ได้หลังคาแล้วหลังคามันอาจจะดูแปลกๆหรือเปล่าใช่มันแปลกครับ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำยังไงอ่ะไม่เคยไม่ได้เล่นนานนะจำไม่ได้รอไปก่อนหลังคาแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีหลังคาด้วยนะครับเราจะเอาเป็นสีแบบเป็นอย่างนี้แล้วกันให้มันมีความ modern modern นะหลังคาสีดำก็สวยนะ อย่างนี้ดีไหมอ่ะลองดูไปก่อนโอเคต่อไปก็เราจะเปลี่ยนผนังด้วยนะครับซึ่งผนังเนี่ยเราจะต้องใช้ด้านหนึ่งเป็นก้อนหินด้านหนึ่งเป็นไม้น่าจะสวยนะซึ่งแบบนี้ดีไหมอ่ะลองก่อนลองก่อนแล้วก็ตรงนี้เป็นไม้อันนี้ผนังไม้ปะนี่ก็เป็นไม้โอ้ไม้นี่ไม่สวยมีไม้ลวดลายอื่นไหมเฮ้ยอันนี้ก็เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่มันออกแนวเหมือนอยู่รีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ได้ไหมมีสีอื่นด้วยโอเคเราจะเอาเป็นสีออกน้ำตาลนะครับโอ้ยได้อยู่นะถ้าเราใส่กระจกนี่คือใช่เลยอันนี้เราจะเพิ่มความหนาของหลังคาด้วยนะครับไม่หลังคาหนาๆไปโอ้ยมันก็น่ารักอยู่นะแต่สีหลังคามันดูไม่ค่อยจะฝดไฟเท่าไหร่เลยใช้ไม่ค่อยได้อันนี้ก็ดีอยู่นะอันนี้ก็ดีสรุปผมจะเอาสีไหนดีเนี่ยมันก็ใช้ได้หมดเลยนะอันนี้ก็ใช้ได้ส่วนผนังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดำทึบเกินไปอยากจะได้ก้อนหินที่มันมีความสว่างหน่อยอย่างเช่นสีนี้สีนี้ไม่ได้เอาเป็นสีที่ไอ้นี่ไงที่เราต้องการเนี่ยโอ้เฮ้ยนี่ใช่เลยเนี่ยไปด้านหลังด้วยโอเคทุกคนคิดว่าไงสีแบบนี้สวยป่ะสวยป่ะคนบอกยังไม่เห็นเป็นบ้านเลยตอนนี้ยังไม่ใส่หน้าต่างยังดูเป็นบล็อกบล็อกอยู่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยคิดว่าน่าจะมีระเบียงด้วยนะด้านหลังมีระเบียงถือว่าเป็นเรื่องที่ความคิดที่ดีนะเอาประมาณเท่านี้ละกันเดี๋ยวนะใหญ่กว่านี้ดีไหมแล้วถ้าเกิดว่าผมมีเงินเนี่ยไม่แน่ผมอาจจะทำเป็น สระว่ายน้ำด้านหลังด้วยก็ได้นะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราวางรั้วก่อนซึ่งรั้วเนี่ยผมก็จะใช้เป็นรั้วสีขาวนะครับแต่พอวางๆแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันดูเนียนไปกับบ้านยังไงก็ไม่รู้นะก็เลยได้เปลี่ยนเป็นไม้แทนมันจะได้ตัดกับสีนั่นเองนะครับผมและต่อมาเราก็เปลี่ยนพื้นเป็นพื้นไม้ด้วยและทีนี้ผมก็เจอปัญหาเลยก็คือผมไม่สามารถเปลี่ยนพื้นด้านล่างได้นะครับหรือฐานบ้านนั่นเองซึ่งเท่าที่ผมเคยจำได้นะว่ามันเปลี่ยนได้ไม่ใช่หรอแต่มันอยู่ตรงไหนอะ ใครที่รู้ช่วยฝากคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับผมว่ามันเปลี่ยนยังไงอะกับฐานด้านล่างเอาล่ะค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางประตูก่อนก็แล้วกันนะครับประตูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ดีกว่านะเอาวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนถ้าเกิดเจออะไรที่ใช่เดี๋ยวตรงนี้แน่นอนว่าจะต้องเป็นห้องครัวนะครับเข้ามาปุ๊บห้องครัวก็จะอยู่ด้านขวาซึ่งเราจะต้องใช้หน้าต่างที่มันจะต้องลอยๆอย่างเงี้ยเอาวางด้านนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ดูทีวีที่ดูทีวีเนี่ยเราจะต้องใช้หน้าต่างที่กว้างขึ้นนะครับ แบบนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีประตูด้วยจะต้องใช้เป็นประตูกระจกอันเล็กๆอยู่ไหนอันนี้ได้ไหมแต่ว่าต้องเปลี่ยนสีหน่อยเอาเป็นสีขาวเนี่ยนี่สีนี้กำลังดีแล้วในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนใช่ไหมโอ้ my god ถ้าเป็นห้องนอนเนี่ยหน้าต่างก็ต้องมีหน้าต่างอยู่ไหนโอเคหน้าต่างอันนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ด้วยหน้าต่างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นห้องนอนไงถ้าเกิดไม่มีอันนี้เนี่ยมันจะดูแบบอึดอัดนะครับสไตล์ผมชอบแบบลกๆเล็กๆนะครับใส่ได้ไปโอ้โหนี่มันใหญ่ไปไหมเนี่ยผมว่าใหญ่ไปนะห้องน้ำมันควรจะเป็นกระจกบานเล็กๆนะครับนี่อันนี้เอาใส่สัก2บานน่าจะกำลังดีนะห่างอีกหน่อยแล้วกัน เลื่อนมานิดนึงมันจะได้พอดีพอดีหน่อยเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาเราจะมาตกแต่งด้านในกันเลยดีไหมด้านในเราจะได้เห็นว่าเดี๋ยวนะเราเริ่มจากวางไฟไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเรามองไม่เห็นไฟเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องดูทีวีใช่ไหมเราก็ต้องวางไฟแบบสวยๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องครัวเราก็จะใช้ไฟกลมๆอันเล็กๆประมาณนี้แล้วกันนะนี่วางตรงกลางแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นโคมไฟที่มีเยอะมากนะเอาเป็นโคมไฟแบบเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยเอาวางไปก่อนเฮ้ยอันนี้โอ้อันนี้ก็สวยเฮ้ยผมว่าผมชอบอันนี้นะเอาล่ะโคมไฟผมไม่เอาละลบทิ้งไปเลย วางไปก่อนวางไปก่อนผมชอบอะไรที่เป็นไม้ๆนะแล้วก็สีออกครีมๆด้วย เดี๋ยวนะสีออกครีมๆเฮ้ยนี่โอ้โหสวยเลยต่อไปตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำแน่นอนว่าก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมายเอ้ยอันนี้บอกกับห้องครัวเลยฮะ ขอเป็นอันนี้แล้วกันอันนี้โยกไปห้องน้ำเลยนะ เย้ยกดผิดนี่ห้องครัวเอาล่ะตอนนี้ก็วางไฟแล้วนะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีผนังกันสีผนังเดี๋ยวเปลี่ยนพื้นก่อนดีกว่าพื้นด้านในเนี่ยมันเป็นพื้นไม้เปลี่ยนแบบนี้ไปด้านนอกเป็นสีเข้มนะครับส่วนด้านในเป็นสีอ่อนๆแบบนี้เปลี่ยนทั้งอันไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำเล็กๆนะ คือตอนนี้ผมทำบ้านไปเหลือเงินอยู่ 12,000 จะพอไหมเนี่ย 12,000 นี่ห้องน้ำต่อไปผนังเราต้องสีออกเรียบๆเอามันก็เรียบไปนะเฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่ถ้าเกิดว่าเอาสีแบบครีมๆอีกหน่อยนึงโอ้โหไม่ได้ โอ้อันนี้ก็สวยฮะผมชอบอะไรที่มันดูแบบทึบๆแบบเนี้ยมันดูแบบขรึมๆดีอะนะโอ้อันนี้ได้ไหมโอ้โหนี่มันก็สวยนะอันนี้อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอันนี้ดูมีความ ไม่ลายตาดีนะเอาอันนี้ละกันต่อไปในส่วนของห้องครัวหรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับเราจะใช้เป็นผนังออกขาวๆครีมๆธรรมดาไหมโอ้อันนี้ก็สวยแต่มันดูเหมือนสตูดิโอเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวเราค่อยๆเลื่อนหาแล้วกันโอ้ผมว่าสีขาวเรียบดูสวยสุดแล้ว ขาวเรียบต่อไปตรงส่วนนี้อันนี้ก็จะต้องเป็นสีขาวเช่นกันนะอันนี้มันจะต้องขาวออกทึบๆหน่อยเพราะว่าข้างในสีมันจะต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้จะออกเทาๆด้านซ้ายนี่คือมันจะออกขาวสว่างนะแล้วทีนี้โอ้ประตูเลยยังไม่วางเลยนี่นะประตูห้องนอนต้องประตูแบบส่วนตัวหน่อยตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำผมคิดว่าเอาเป็น2จุดดีไหมแบบว่าเข้าได้2ที่แต่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะพอไหมเนี่ยโอ้โหใส่ขนาดนี้ ได้เลยได้แหละมาเราจะเริ่มจากตกแต่งตรงส่วนของห้องครัวก่อนละกันนะครับห้องครัวเนี่ยเราจะปกติเล่นแต่ไมค์ครับอย่างเดียวแล้วพอมาเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่ดูแบบเป็นชิ้นเป็นอันรู้สึกดูแปลกตาดีนะปกติมันจะต้องเป็นบล็อกเหลี่ยมๆนี่คือแบบมันคือความสมจริงอะนะนี่เลยนะเดี๋ยวผมขอวางตู้เย็นก่อนแล้วกันนี่ตู้เย็นเอาเป็นตู้เย็นแบบวันนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหตู้เย็น 1,400 ผมมีเงินอยู่ 10,000ไอ้ได้เลยไอ้ผมว่าเงินผมพออยู่นะอ่ะสีครีมจะได้ตัดแบบ ผมว่าเอาแบบนี้แล้วกันนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้ก็จะต้องทำเป็นโต๊ะที่ ยื่นมาด้านหน้า เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะใช่ไหมใช่ไหมมันอาจจะดูแคบหน่อยนะครับแต่คือด้วยสไตล์ของผมเองนะครับเป็นคนที่ชอบทำอะไรแคบๆนะแล้วก็หน้าต่างผมว่ามันจะต้องปรับขึ้นอีกหน่อยนะอ้าวขึ้นไม่ได้เหรออ้าวขึ้นยังไงอ่ะ มีใครรู้ไหมอ่ะมันผมว่าผมเคยทำนะปรับแบบหรือมันปรับได้แค่นี้หรอเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงเนี่ยอ๋อเนี่ยปรับอิสระได้โอเคกด alternate นะครับ อ่ะตรงนี้ที่ทำอาหารนะครับที่ทำอาหารเรามีอยู่แค่ไม่กี่อย่างอันนี้ 13,000โอ้โหซื้อทีนี่คือหมดตูดได้เลยผมว่าไม่แน่ผมจะทำสระว่ายน้ำไม่ได้ <laughs> อาจจะไม่ได้นะ เงินเริ่มไม่พอหรือเปล่าเนี่ยเหลืออยู่ 8,000 แล้วโอ้โหเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นผมซื้อแพงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยผมชอบอันนี้ต่างกันเท่าไหร่ 1,000 กับ 3,000 4,000 โอ้โหงานนี้งบประหยัดต้องใช้เงินเท่าที่มีก่อนนะครับต้องขออภัยด้วยนะใจมันอยากได้อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญต้องมีที่ดูดควันด้วยนะครับ สงสัยต้องเปลี่ยนหน้าต่างนะเนี่ยผมว่าหน้าต่างตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะแล้วเดี๋ยวขอปรับเป็นแบบทึบไปก่อนนะไอ้แบบไม่มีหน้าต่างก่อน ต่อไปที่เก็บจานนะครับที่เก็บจานเนี่ยเราจะใช้เป็นสีออกครีมๆเหมือนกันแล้วก็วางไปสัก2ตู้ด้านบนตรงนี้วางไม่ได้นะครับเอาล่ะต่อไปเราต้องมีซิงค์ล้างจานด้วยซิงค์ล้างจานในนี้900 130อันนี้มันดูโบราณไปนะอันนี้มันก็ดูโบราณผมอยากได้แบบ modern อะนะโอ้240อ่ะได้อยู่นะปึ๊บเข้าให้นี่ที่ล้างจานอยู่ข้างๆนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่กินข้าวที่กินข้าวเนี่ยเราใช้เป็นโต๊ะโอ้โต๊ะนี้สวยมีสีอื่นไหมนี่สีออกไม้ๆคือผมชอบมากอะไรที่เป็นไม้ๆเนี่ยต้องใส่นะที่เหลือก็ตกแต่งประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็เป็นโอ้ยผมว่าเผื่อๆหน้าต่างอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ต่อไปโอ้มีเฟอร์นิเจอร์เยอะอยู่นะอันนี้เดี๋ยวเราตกแต่งตรงห้องน้ำด้วยก็ดีนี่ยังจะตกแต่งอีกเหรอในห้องน้ำเนี่ย <laughs> เนื้อที่จะไม่พออยู่แล้วจำกัดนะครับงบจำกัดเนื้อที่ก็จำกัดไปด้วยดูก่อนค่อยๆดูก่อนเฟอร์นิเจอร์เยอะมากมาแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับไม่ใช่เป็นบล็อกเหลี่ยมๆเลยก็ถือว่าแปลกตาดีนะแปลกตาสำหรับผมนะบางคนอาจจะเคยเล่น The Sims อยู่แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะแนะนำก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับคือผมลืมทุกอย่างแล้วแม้กระทั่งสูตรเสกเงินหรือวิธีการทำให้บล็อกมันทะลุได้อะไรเงี้ยลืมไปหมดแล้วก็ฝากพี่ไม่ไหนถ้าเกิดใครรู้นะครับผมซึ่งจริงๆตอนแรกผมว่าจะสร้างบ้านแบบไม่ใช้งบนะแต่ลืมวิธีเสกเงินก็เลยอ่ะมาในงบ 20,000 ก็แล้วกันนะแล้วไม่พอนะต่ำกว่า 20,000 ด้วย 17,000 <laughs> ต่ำเกินแต่ก็พอได้พอได้เดี๋ยวต้องมีที่ดับเพลิงด้วยนะครับผมนี่สัญญานะเราจะไว้ตรงนี้แล้วกันเอาล่ะตอนนี้เราได้ห้องนี้แล้วนะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นห้องดูทีวีนะครับที่ดูทีวี เดี๋ยวนะห้องดูทีวีนี่เราจะใช้เป็นทีวีตั้งโต๊ะนะครับโอ้ตั้งโต๊ะน่าจะพอนะอ่ะตั้งโต๊ะตรงนี้ตั้งโต๊ะตรงนี้แล้วก็ทีวีแบบวางมันเล็กเกินไปอ่ะโอ้ my god ทุกคนครับทีวี 2,500 อันนี้ละกัน 2,500 น่าจะพออยู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยพอแหละพอแหละแล้วทีนี้ต่อไปโซฟานะครับโซฟา อันนี้ก็สวยนะเฮ้ยอันนี้สวยใช้ได้อันนี้ก็ดูโอ้ไม่ได้นะที่ไม่พอนะอันนี้ก็ผมว่าผมชอบอันนี้นะมันมีความโอเค แต่อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงแต่ถ้าเปลี่ยนสีมันจะสวยกว่านี้ไหมโอ้ ไม่เลว มันเข้ากับโคมไฟด้วยไง ประเด็น เนี่ยสีเข้ากับตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนสีตรงนี้นี่มันจะมีสีอะไรบ้างเอาอันนี้แล้วกันเอาล่ะทุกคนและนี่ก็คือยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จวางพรมด้วยนะครับผมพรมอันนี้ดีกว่านะ นี่แล้วก็ตามด้วยโต๊ะอันเล็กๆโอ้โหยังจะใส่โต๊ะอีกใช่ไหมแคบขนาดนี้บอกเลยว่ายิ่งแคบผมยิ่งชอบนะบางทีมันก็แคบเกินอะเนาะ เนี่ยกว้างขึ้นอีกนิดหนึ่งแล้วกันบางทีมันก็แคบเกินเนี่ยเราพอได้มีที่เดินบ้างทีนี้ปัญหาเลยก็คือหลังคาเราจะต้องปรับใหม่ใช่ไหมนั่นไง ก็ตรงนี้เราจะต้องลบทิ้งด้วยนะครับปุ๊บอันนี้ก็ต้องให้พอดีกันด้วย มีอยู่ 4,000 นะครับผมแล้วมาลุ้นกันว่าผมจะทำห้องน้ำได้หรือเปล่าไม่ใช่เราจะทำสระว่ายน้ำได้หรือเปล่านะเหลืออยู่ 4,000 เนี่ยซื้อเตียงน่าจะหมดหรือเปล่าเนี่ยแต่จริงๆก็อยากได้โต๊ะนะห้องรับแขกมันต้องมีโต๊ะสิใช่ไหมไม่มีไม่ได้เอาเป็นโต๊ะนี้ไหมมันก็ไม่แพงนี่แค่60 บาทเองเนี่ย70ผมว่าได้อยู่นะใส่ข้างหน่อยแต่ใจจริงก็ อยากได้เป็นโต๊ะใสมากกว่า เนี่ยโต๊ะใสเพื่อให้มันเข้ากับไม้ไงเราก็ต้องใช้ไม้ปะนี่ดีกว่า เท่าไหร่เนี่ยที่ผมหยิบเนี่ย140ไม่เป็นไรพอเหลืออยู่ 3,900 นะครับพอแหละเหลือแล้วก็ปรับสีนะครับสีเดี๋ยวเราคิดว่าเอาเป็นสีแบบนี้แล้วกันเพราะข้างล่างมันจะได้ดูแบบเหมือนไม้แล้วก็ตรงนี้ปรับสีให้มันมีความสว่างขึ้นมาหน่อยเพราะมันสีเหมือนน้ำตาลเราก็ต้องเอาขาวๆแบบนี้โอเคตกแต่งด้วยดอกไม้ด้วยนะครับโอ้โหนี่ใช่เลยเนี่ยอันนี้ใช่เลยโอเคทุกคนก่อนที่เงินเราจะหมดนะครับผมเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะมาทำตรงส่วนของห้องนอนกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไม่มีที่นอนกันนะบ้านที่ดีคือบ้านที่มีที่นอนนะครับถ้าเกิดไม่มีที่นอนนี่มันไม่ใช่บ้านนะเราต้องใช้เตียงนอนราคา 1,300 อันนี้900 900ได้อยู่เอาละทุกคนปุ๊บ เหลืออีก 3,000 ที่นอนเนี่ยมันต้องมี โต๊ะด้วยใช่ไหมราคา100พอแหละเฮ้ยอยากวางตรงนี้อ่ะมันวางไม่ได้เนี่ยมันติดแต่ถ้าเกิดว่าเราหันไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ น่าจะดีกว่าไหม เนี่ยเพราะว่าใส่ได้เลยโอเคเลยเนี่ยเข้ามาข้างในแล้วมันหันไปอย่างนี้แล้วต่อไปตัวนี้ก็เป็นโต๊ะ นี่ก็ไม่ได้นะผมจะใส่แค่โต๊ะเดียวก็พอนะครับชิปแล้วก็ตามด้วยนาฬิกาเราต้องใส่ด้วยนะครับโอ้ my god นาฬิกาเราใส่ด้านนอกแล้วกันเอาเป็นตรงไหนดีนี่ตรงนี้แล้วกันนะกันโล่ง จริงๆก็อยากได้สีดำนะมีสีดำไหมนี่โอเคเลยดำกับขาวมันต้องตัดกันนะครับเอาล่ะทีนี้มันต้องมีอะไรตรงนี้ต้นไม้ไงครับ ต้นไม้ตกแต่งสวยเสมอแต่ถ้าเกิดมีพวกรูปภาพด้วยมันก็ดีนะใช่ป่ะเนี่ยมันจะได้ไม่โล้นไงเนี่ยนะจึ๊บ หมดไปอีก300ครับพอแล้วแต่ไม่พอซื้อที่นอนสระว่ายน้ำนะ เหลืออยู่ 2,000 เอาล่ะทุกคนลุ้นกันว่า 2,000 นี้เราจะทำห้องน้ำได้หรือเปล่าห้องน้ำมันอาจจะแคบหน่อยนะครับแต่ว่าผมชอบนะ <laughs> คือถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้นี่คือน่าจะต้องเป็นบ้านคนรวยนะคือห้องน้ำเล็กๆเนี่ยเป็นเรื่องตกกระปีที่จะต้องใช้ขนาดเท่านี้อันนี้โหอยากได้อันนี้โคตรสวยเลยอ่างอาบน้ำ 1,760 แพงเกินเอาแบบเป็นคลาสสิกไหมเป็นไม้อู้เป็นไม้นี่ผมว่ามันก็มีความเขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในป่าไงแต่ที่400อันนี้ก็สวยนะอันนี้ดูบ้านๆเกินไปอันนี้ดูหรูหราเลยนะครับแต่ราคา920ซื้อทีนี่คือหมดตูดเลยนะดังนั้นผมคิดว่าการที่ซื้ออันนี้น่าจะดีกว่าไหมเนี่ยมันจะได้ดูแบบเข้ากันหน่อยนะแบบนี้ ต่อไปส้วมว่าตอนนี้เราไม่พอเงินซื้อส้วมราคา 1,900 เลยนะครับเราต้องซื้ออันเท่าไหร่ดีเนี่ยอันนี้โอเคอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ส้วมวางไว้ข้างๆอ่างดีไหมมันคงจะได้อะนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอากองผ้านี้ไว้ข้างหน้านี้แล้วกันแต่ว่าต้องไว้ข้างในห้องนอนสิใช่ต้องไว้ห้องนอนอันนี้เราวางไว้ตรงนี้และกันแล้วก็ตรงนี้จะต้องเป็นที่อ่างล้างมือนะครับอ่างล้างมือเท่าไหร่250 บาทเอ้ยได้อยู่ต่อไปก็เป็นกระจกนะครับเหลือเงินอยู่1,000ถือว่าผมบริหารเงินได้ดีมากๆเลยนะครับใช่ไหมยังเหลืออีกหน่อยนึงนี่เหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกเหลือเงินอยู่ 1,000 นะครับทุกคน 1,000 เราทำอะไรกันต่อดีจริงๆผมอยากจะใส่ต้นไม้ตรงนี้ด้วยนะครับดีไหมเนี่ยใส่ชิดๆถ้าเกิดว่าวางขอบๆติดกำแพงนี่ผมว่ามันจะสวยมากนะแต่มันวางชิดไม่ได้ดิอยากวางชิดๆอ่ะโอ้โหนี่ก็สวยโอ้โหนี่มันผมว่ามันน่าจะเหมือนป่าเกินไปปะเฮ้ยข้างหน้าก็น่าใช้เนี่ยไว้หน้าบ้านดีกว่าเหลืออยู่800โอ้เหลืออยู่800ผมคิดว่าเราเปลี่ยนพื้นตรงนี้นะครับให้มันเป็นเหมือนพื้นห้องครัวก่อนดีกว่านะเนี่ยพื้นห้องครัวแล้วก็ต้องมีพรมด้วยใช้ให้หมดเลยตอนนี้ไม่หมดไม่ได้นะผมหาพรมไม่เจออันนี้ไงเอาละพรมสีน้ำตาลไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตัดกันเราจะต้องใช้เป็นสีออกเทาๆหน่อยนี่สีนี้จึ๊บ แล้วก็อีกด้านหนึ่งไม่ด้านนอกเราไม่ใช้นะครับเอาละทุกคนตอนนี้เราก็ตกแต่งมาได้เท่านี้เลยนะเหลืออยู่700ทุกคนคิดว่าผมควรจะเพิ่มอะไรต่อดีโอ้เฮ้ยทุกคนครับมีผ้าม่านด้วยแต่ราคาอยู่ที่200 <laughs> แต่มันสวยอะถ้าวางเนี่ยมันใช่เลยอะ โอ้โหผมขอวางแค่เดียวก่อนนะงบมีเท่านี้จริงๆก็อยากวางตรงนี้ด้วยนะอ่ะเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันอย่างน้อยก็ได้ปิดด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอมีเงินก็ค่อยมาเพิ่มก็ได้นะแล้วตอนนี้เราก็ตกแต่งด้านในเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนคิดว่าเราควรจะเพิ่มอะไรต่ออีกไหมคิดว่าคงไม่น่ามีใช่ไหมเดี๋ยวเงินที่เหลือเนี่ยเราจะมาตกแต่งด้านนอกกันต่อแล้วกันนะครับหลังจากที่เราตกแต่งด้านในได้แล้วนั่นเองซึ่งด้านนอกเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันจะต้องมีต้นไม้นะครับแล้วก็ทางเดินด้วยทางเดินเนี่ย โอ้ เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะมันผมไม่ได้เล่นนานมากมันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะแบบนี้ไหมโอเคแล้วก็ปรับขนาดให้มันกว้างขึ้น นี่ ทางเดินทางเดินเดี๋ยวนะผมชอบแบบนี้ แบบนี้ดีกว่าดู modern กว่าก็ยังไงต่อดีเอ้ยบันไดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเป็นไม้มันน่าจะสวยกว่าไหมเอ้ยสวยโอ้โหเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากโหนี่คือพอดีกับด้านหน้าเลยเนี่ยปั๊บเหลืออยู่400พอ 400 <laughs> ได้เลยนะได้อยู่ได้อยู่ต่อไปตรงนี้โอ้โห คือชอบแบบการที่แบบใช้ธรรมชาติตกแต่งอะไรตรงนี้เนี่ยแต่ด้วยงบที่มันจำกัดเนี่ยแต่มันน่าใส่อ่ะทุกคน วางสักหน่อยเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่หมดไป75 บาทต้องใส่นะครับต้องใส่นะตรงไหนมันโล่งไม่ได้นะแล้วก็ตรงนี้ต้องมีหน้าต่างด้วยใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเราหาหน้าต่างที่มันสามารถวางได้ก่อนนะนี่ไงนี่ไงแต่มันจะเป็นหน้าต่างบานเล็กๆคิดว่าน่าจะได้ไหมหรือเอาเป็นบานหลังไปบานใหญ่กว่านี้ ถ้าบานใหญ่กว่านี้ ขอดูก่อนด้านนอก มันก็เหมือนจะสวยอยู่ป่ะแต่ผมรู้สึกผมไม่ชอบตรงที่มันเป็นแบบ ตรงเนี้ยมันแปลกๆคิดว่าอาจจะต้องใช้เป็นบานเล็กๆก็แล้วกันนะอยู่ตรงหน้านี้เลย เนี่ยเอาบานเดียวก็พอแล้ววางนี่ตกแต่งเวลาเห็นด้านนอกมันก็จะมีความเป็นแบบธรรมชาติในโอ้ยเรามีเหลือเงินอยู่300แล้วทุกคนครับพอแล้วใช่ไหมพออยู่พออยู่แน่นอนเลยว่าข้างบ้านเนี่ยมันจะต้องเป็นออก feel แบบเป็นต้นสนนะครับต้นสนมันมีต้นสนราคาเท่าไหร่35 บาท โอ้เยอะไปนะ ประมาณนี้ผมว่าพุ่มไม้ปิดตรงนี้น่าจะสวยกว่าปิดความไม่เนียนนะเฮ้ยอันนี้ก็สวยเฮ้ยอันนี้สวยกว่าชิปแล้วก็ด้านข้างตรงนี้โอ้ my god ทุกคนครับผมเหลือเงินอยู่60 บาทผมอยากจะตกแต่งตรงนี้ <laughs> แต่ไม่พอกันซื้อก้อนหินแต่ว่าซื้อได้ก้อนเดียวโอ้โหทำไงล่ะทีนี้ เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วตัดงบครับตัดงบ หลังบ้านหายไปครับไม่มีหลังบ้านแล้วตอนนี้เรามีอยู่ 1,000 นะครับเพื่อบ้านที่สวยงาม ดังนั้น เราควรจะตัด บางส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วเราจะมาลงหน้าบ้านให้ดูสวยขึ้นด้วยการใส่ความเป็นธรรมชาติเข้าไปนั่นเองนี่โอ้โหทีนี้เราก็สามารถที่จะวางก้อนหินได้ละวางแบบเฉียงๆหน่อยปุ๊บ นี่มีไหนอีกมีไหนอีกไม่รกไม่ใช่ผมแหมตามคอนเซ็ปต์ไม่ว่าจะไปเกมไหนต้องเน้นความรกไว้ก่อนเลยนะทีนี้เราก็วางพุ่มไม้รอบๆปิดความไม่เนียนนะความไม่เนียนของจุดที่ผมเปลี่ยนไม่เป็น <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นพุ่มกลมๆไม่เราเอาเป็นต้นไม้ดีกว่านะต้องเป็นต้นที่อันนี้มันก็ใหญ่เกินไปอันนี้ก็กำลังดีนะโอ้อันนี้ก็น่าสนใจแล้วข้างนอกถ้าเรามีบาร์บีคิวด้วยล่ะแต่เงินไม่น่าพอนะตกแต่งด้วยก้อนหิน ให้มันมีความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะถ้าจำไม่ผิดผมสามารถปรับให้มันเล็กลงได้อ๋อนี่ไงนี่ กดตัวใบไม้ลอลิงนะปรับเล็กๆประมาณนี้ใช้สูตรนิดหนึ่งนะเพื่อให้มันนั่นอ่ะผมจำสูตรได้แค่นี้ นิดๆหน่อยก็เอาชึบ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราใส่พวกดินด้วย ตรงไหนที่เป็นพวกต้นไม้เนี่ยผมจะชอบให้มันเป็นแบบเหมือนดินอ่ะเหมือนเราเพิ่งรดน้ำต้นไม้แล้วมันมีความชุ่มนะเอาล่ะตอนนี้เราก็ตกแต่งรอบๆเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะวางต้นไม้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ตอนนี้เหลือเงินอยู่17 บาทโอ้โหจากงบ 20,000 นะครับซื้อพื้นที่ไปแล้วก็ทำบ้านทำนู่นทำนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็เป็นบ้านเล็กๆไม่ใหญ่โตมากถ้าเกิดทำใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้งบสูงกว่านี้นะครับก็ตามงบเลยก็ถือว่าครบครันเลยนะด้านในเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันด้านในนี่เข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นห้องครัวเลยนะครับห้องครัวก็จะมีตู้เย็นที่ทำอาหารแล้วก็ที่ดูทีวีแล้วก็ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำแม่จัดได้ว่าครบเลยนะครับผมก็เดี๋ยวลองเอาตัวละครเข้ามาข้างในดีกว่านะเราเดินเข้าไปนี่คือตัวละครที่ผมสร้างนี่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เล่นเกม The Sims มาหลายปีมากๆเลยนะปกติที่เล่นเนี่ยก็มีแต่สร้างบ้านอย่างเดียวไม่ค่อยได้เล่นเป็นตัวละครแบบเล่นใช้ชีวิตใน The Sims เลยก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอะนะอ่ะเราไปนั่งตรงนี้ก่อนนั่งดูทีวีชมรายการทีวีโอ้ดูทีวีเลย นี่มันรายการพี่หน่วงนี่นะเอาล่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับการสร้างบ้านด้วยงบ 20,000 บาทนะครับผมก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกไงบ้างอยากให้เล่นต่อหรือเปล่าหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากแนะนำก็ด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรอยากจะแนะนำเกี่ยวกับ The Sims นะครับเพราะผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็โอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า จะได้เล่นเกมอะไรต่อ ติดตามกันด้วยนะครับไปละ บาย